อ้าว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ถนนตัดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ ของเมืองศรีสะเกษนะครับ ถนนเส้นตัดใหม่นะครับ ที่จากแถวๆ เทคนิคนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สิไปทางพุ้นล่ะครับ พุ้นทางรามคำแหงนะครับ สิออกอุทุมพรพิสัยนะครับ ถนนเส้นนี้ถนนตัดใหม่ ก็เป็นถนนที่สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือนะ ทั้งซ้ายมือเฮานี่ก็สิเป็น รู้สึกว่าก็สิเป็นทางเกษตรทั้งเงียงเขานี่แหละครับ ทั้งนี้มีต้นยางต้นหยังเยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นถนนตัดใหม่นะครับ ถนนตัดใหม่ที่จะเข้ามาเมืองศรีสะเกษนะครับ ตัดมาจากถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ตรงบริเวณ ม.รามคำแหงนะครับ ซึ่งมาจากอุทุมพรพิสัย แล้วก็ผ่านหน้ารามคำแหง แล้วก็จะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็เป็นถนนที่สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ข้างหน้านี่เป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย อ๋อ สะพานข้ามห้วยสำราญนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสะพานก็สวยงามทีเดียวนะครับ สะพานข้ามห้วยสำราญนะครับคุณผู้ชม ที่เห็นทางด้านหน้าโน้นนี่ผมขับจากเมืองศรีสะเกษนะครับ นี่เขาเรียกว่าสะพานห้วยสำราญนะครับ เป็นสะพานข้ามห้วยสำราญ ผมกำลังมุ่งหน้านะครับ จากตัวเมืองศรีสะเกษที่จะออกนอกเมืองไปยังถนนเลี่ยงเมือง แถวแถว เขาเรียกอะไรนะครับ หม่อนไหม แถวแถวเลี่ยงเมือง แถวแถวรามคำแหงนั่นเองนะครับ นี่ผมกำลังมุ่งหน้าไป ถือว่าถนนดีใช้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็สองข้างทางนะครับ ก็มีป่าไม้เป็นป่าเป็นต้นไม้ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เป็นถนนตัดใหม่นะครับ จากเลี่ยงเมืองนะครับ เลี่ยงเมืองรามคำแหงนะครับ เลี่ยงเมืองหรือว่าแยกพืชสวนนะครับ เขาเรียกว่าเลี่ยงเมืองหรือว่าแยกพืชสวน หรือว่า ม.รามคำแหงนะครับ ที่จะเข้าตัวเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ถนนก็สวยงามทีเดียวนะครับ สองข้างทางก็มีป่า มีต้นไม้ มีลำห้วยนะครับ ซึ่งก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่เจออีกแล้วนะครับ ห้วยสำราญอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มันน่าจะคดโค้งอยู่แถวนี้นะครับ ห้วยสำราญ เจอมาสองสะพานแล้วนะครับ ตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ ซึ่งก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือถนนตัดใหม่นะครับ จากเลี่ยงเมือง จากแยกแถวแถวรามคำแหง หรือว่าพืชสวนเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ